เลยทำให้น้ำทุกแก้วเนี่ยมีคุณค่าไง สดชื่นจังเลย ว้าย
tie-in เลยปะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
มาพูดถึงหนังดีกว่า เนี่ยก็คือมีใครดูหนังกันมาบ้างแล้วครับ มีใครมาดูไหม ดูหนังหรือยัง
ขอดูมือขอดูมือคนดูหนังแล้วหน่อย
ยกมือขอดูมือ
โอ้ ชอบฉากไหนกันบ้าง
End credit
ทุกฉาก เขาชอบทุกฉากเลยขอบพระคุณมาก
แต่ส่วนตัวฉันนะ
เธอชอบฉากไหน
ฉากที่ เธอแปลงร่างเป็นหมา ฉันชอบมาก ฉันรู้สึกว่าเธอเล่นได้เป็นธรรมชาติมาก
เขา CG ค่ะ
อ๋อเหรอ CG เหรอ
ใช่
นึกว่าเล่นจริงไงเหมือน
แปลงคนบ้าแล้วอยู่ดีแปลงหน้าวู้เป็นหมาได้ไม่มีหรอก
อ่ะ ชาติที่แล้วเนี่ย เธอเป็นหมาของฉัน
อ่ะฮะ
เมื่อวานเธอเล่นฉันไปแล้ว ฉัน acting ให้เธอเต็มที่
อ่ะ
วันนี้เธอทำบ้าง
ให้ฉันทำอะไร
เล่นเป็นหมา
ฉันจะเล่นเป็นหมาได้ยังไงฉันเป็นเทพบุตร
เป็นหมาที่ กลับชาติมาเกิดเป็นเทพบุตรอ่ะ
อ่ะอย่างนี้ค่อย make sense นิดนึงนะ
โอเค แต่เดี๋ยวตั้งชื่อให้
ชื่ออะไร
Beauty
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 เทพบุตร Beauty โอ้โหเข้ากันมาก
สวยงามมาแปลว่าสวยงาม Beauty Beautiful
สวยงามโอเคโอเค Beauty and the Beast เหรอ
โอเค Beauty หยุด Beauty หยุด เก่งมาก Beauty Beauty อ่ะ Beauty หมุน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  อ่ะโอ้หมุนหมุนหมุน อ่ะ Beauty Beauty มานี่มานี่มานี่ ไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยดิ Beauty เล่นกับหมาไงเล่นกับหมา เขาก็ต้องแบบจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นี่มันงานแต่งมาเล่นหมาอะไรได้ไงเนี่ยโอ้โห
สคริปต์ด่าคนเขียนเลย
อ๋อ นี่ช่วงนี้เราเป็นทีมงานแต่งวันนี้ไม่ให้เป็นหมาไม่ได้เป็นเทพบุตรดีแล้วใช่ไหมเนอะ ให้เป็นหมาอีกโอ้ย
ขอใส่เสื้อหนึ่ง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อยากสวยทำไมอ่ะ
โอ้โห นี่อันเดียวกับเมื่อวานป่ะ
เอาเอฟเฟกต์เอาเอฟเฟกต์แปลงร่างแปลงร่าง
เฮ้ย
หยุดหยุดบิวตี้อย่าบิวตี้ no no นะบิวตี้ไม่ดีนะคะ
โอ้โห จะแปลงร่างบ้างซะหน่อย
อ่ะงั้น อ่ะขอโทษครับ ยังไงดี
ยังไงดี
ยังไงดีเขาบอกว่า ก่อนจะเข้าไปพิธีการจริงๆเนี่ยเพลงต่อไปเนี่ย เป็นเพลงเศร้าอีกละ
เป็นเพลงที่เศร้าที่สุดในงานแต่งเพราะว่าเวลาคนเขาบอกว่ามางานแต่งมันจะต้องมีแต่เฮ้ยบรรยากาศแบบดีๆ happy happy ใช่ไหมชื่นมื่นใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า เราก็เชื่อว่ามีเพลงช้าเพลงเศร้าที่ อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็เป็นเพลงที่พีพีไม่เคยร้องที่ไหนเลยแล้วก็เราก็เลยเอาเพลงนี้ มาร้องก่อนเลย
ใช่
หลังจากนี้เราจะได้แบบชื่นมื่นกันให้เต็มที่ได้ไหมจ๊ะ
ได้ไหมจ๊ะ ดังขึ้นได้ไหมจ๊ะ อะไรเหรอจ๊ะ
เราจะ ก็ พีพีก็ตั้งใจซ้อมมากเลยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่พีพี จะเอามาร้องครั้งแรกในคอนเสิร์ตนี้ ด้วยนะครับ ใครอยากฟังบ้าง
ขอกำลังใจก่อนขอกำลังใจก่อน1 2 3ไปกันเถอะ เมื่อคืนนั้นฉันมีเธอที่เคยเป็นทุกสิ่งในความจริงในความฝันฉันมีเธอข้างกาย ไม่ห่างไป ไหน เพิ่งได้รู้ในวันนี้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงกลายเป็นฉันที่ถูกทิ้งไว้กับความเสียใจ ทุกอย่างเลือนหาย เหมือนว่าหัวใจ โดนขว้างทิ้ง เหมือนว่าทุกสิ่งกำลังจางหายฉันไม่มีความหมายเมื่อเธอหา ยไปจากฉัน ใจไม่มีชิ้นเดียวแตกสลายภาพเรากลับกลายเป็นเธอกับเขาไม่มีชิ้นเดียวเพียงตัวฉันกับความว่างเปล่า ต่อจากนี้คงไม่มีเรา ได้แต่เฝ้าหาใจที่หล่นหายไป ความทรงจำเธอกับฉันยังไม่เลือนหายไปไม่มีทางที่ฉันนั้นจะได้เริ่มใหม่ แม้นานแค่ไหน ในวันนี้มีแต่ฉันฝันไม่ใช่เรื่องจริงกลายเป็นฉันที่ยังวนเวียนอยู่กับทุกสิ่ง ไม่อาจไปไหน เหมือนว่าหัวใจโดนขว้างทิ้ง เหมือนว่าทุกสิ่งกำลังจางหายฉันไม่มีความหมายเมื่อเธอหายไปจากฉัน ใจไม่มีชิ้นเดียวแตกสลายภาพเรากลับกลายเป็นเธอกับเขา ไม่มีชิ้นที่ มีเพียงตัวฉัน กับความว่างเปล่า ต่อจากนี้คงไม่มีเรา ได้แต่เฝ้าหาใจที่หล่นหายไป ชีวิตของฉันให้เธอได้หมดทุกอย่าง และสุดท้ายที่เธอให้คืนเข้ามาคือรักที่ไม่มีจริง เรื่องของเราเธอคงจะลืมไปแล้วทุกๆสิ่งรักของเธอไม่เคยมีจริงอยู่แล้ว ภาพเรากลับกลายเป็นเธอกับเขา ไม่มีชิ้นที่มีเพียงตัวฉันกับความว่างเปล่า จากนี้คงไม่มีเรา ได้แต่เฝ้าหาใจที่หล่น หายไป
เราไม่เข้ากันเลย เธอก็รู้สึกหรือเปล่า ไม่อยากต้องฝืนใจที่ขัดขืนเพราะว่ามันไม่ใช่เราปรับตัวไม่ช่วยเลย ปรับกี่ครั้งก็เหมือนเก่า มันคงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลามันคงไม่เป็นไร เพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาให้เธอและฉันได้มองกลับไป ถึงผ่านมาแล้ว ไม่มีวันผ่านไปไม่มีเสียงที่เธอบอกรักกันมันยังดังข้างในใจ ยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด กอดนั้นช่างแสนอบอุ่น ทุกๆช่วงเวลายังคงยิ้มทั้งน้ำตา อยากจะรักษาใจ ไม่อยากให้โทษกันอีก แต่ความเป็นตัวฉันและของเธอนั้นยิ่งทำเราพังทุกทีฉันไม่อยากทิ้งมันไป เก็บไว้แค่สิ่งที่ดี มันคงถึงวันที่เราต้องฟังเพราะใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลามันคงไม่เป็นไร เพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาเธอและฉันได้มองกลับไป ถึงผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปได้ดีเสียที่เธอบอกเลิกกันยังอยู่ในใจ ยังมีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด นั้นสุขแสนอบอุ่น ทุกๆช่วงเวลายังคงยิ้มทั้งน้ำตา มีวันวานให้เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด กอดนั้นสงสารอบอุ่น ทุกๆช่วงเวลายิ้มทั้งน้ำตา ไม่มีพรุ่งนี้เธอและฉันได้ไปต่อ ไม่มีต่อไป ภาพอนาคตของเราทั้งสองภาพที่เราจับมือกันและสัญญาว่าจะไม่ปล่อย แต่ฝันถึงภาพนั้นบ่อยๆถึงเราต้องบอกลาฉันจะยิ้มทั้งน้ำตา นี้จะแม้ไม่มีเรา น้อยยังมีวันเก่าๆถึงเราต้องบอกลาฉันจะยิ้ม ทั้งน้ำตา